ยายในหัวข้อโครงการพัฒนาระบบ ประจำตัวนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุรวิทย์จังพานิชนะครับ เป็นทีมพัฒนาระบบ ของกรมอนามัยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันสั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะครับ สัญญา เพราะว่าเห็นบอกว่าอยากจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เราจะไปสั้นๆกันนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ครับทางทางกรมอะครับอ่าอ่าเราจะพูดเฉพาะในส่วนของบัตรของ ซี เอ็ม กับ ซี จี นะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีบัตรออกเป็นเอ่อเป็น paper หรือต้องทำบัตรหรือว่าต้องไปที่ศูนย์เลยก็แล้วแต่นะครับ โอเคมาเกิดความไม่สะดวกอะไรก็แล้ว ความความไม่สะดวกไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยทางกรมครับก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะขอทำออกบัตรเนี่ยโดยออนไลน์ได้เลย สามารถที่ทำอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่บ้านได้เลยนะครับ ทั้งของของผู้ที่เป็น ซี เอ็ม และผู้ของ ซี จี นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะขอบัตรตรงนี้ได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยหัวข้อกับอบรมวันนี้ครับ เราจะพูดอยู่ สองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือกระบวนการขอมีบัตร กระบวนการขอมีบัตรเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนย่อยนะครับอพอดีถ้าเกิดผมมันจะไม่เห็นจะจะไม่เห็นแบบบรรยากาศการประชุมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดเร็วไปหรือมีตรงไหนยังติดขัดอะไร สามารถแทรกถามได้ตลอดเวลานะครับเราผมจะไม่ถือว่าเป็นการขัดจังหวะนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าผมพูดเป็นยังไงนะครับ โอเค เรื่องแรกเนี่ยส่วนแรกเนี่ยเราต้องลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำยังไง ส่วนที่สองเนี่ยพอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปทำการขอบัตรกันนะครับ ทั้งบัตรของ ซี เอ็ม และบัตรของ ซี จี นะครับ หัวข้อที่สองหัวข้อใหญ่เนี่ยครับพอเราขอบัตรแล้วเฮ้ยขอฉันขอบัตรไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าบัตรของฉันเนี่ยได้รับการอนุมัติหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าบัตรที่เราขอไปเนี่ย ที่ขอไปแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ย approve มาหรือยังนะครับโอเคจะมีเท่านี้ครับสั้นๆหัวข้อ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการขอมีบัตรกันนะครับอันนี้ที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเนี่ย จะเป็นในส่วนของ การลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยไม่ยากครับไม่ยากโอเคเริ่มเลย จะเห็นว่าผมแปะลิงก์ตัวอักษรสีน้ำเงินตัวใหญ่ๆไว้ให้นะครับเขียนว่า service doh card นะครับ เอกมัย moph นะครับอันเนี้ยผมต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะเป็นระบบทดสอบอยู่นะครับซึ่งซึ่ง พวกพวกพี่ๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปลองเล่นลองลงทะเบียนลองอะไรก่อนได้เลยนะครับทันทีที่ระบบจริงออกมาเนี่ยผมจะ ลบข้อมูลทุกอย่างออกทั้งหมดนะครับแล้วทางพวกพี่ๆก็ไปลงทะเบียนที่ระบบจริงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับระบบนี้เปิดให้ซ้อมมือกันก่อนนะครับ เอาลิงก์ที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับไปแปะอยู่ที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับผมค่อนข้างมันจะอาจจะใช้ Google Chrome กันอยู่นะครับไปแปะที่เว็บเบราว์เซอร์เราก๊อปไปได้เลยนะครับคู่มือจะมีให้อยู่นะครับก๊อปเสร็จแล้วกด enter นะครับ พอกด enter ปั๊บเนี่ยอ่าพอกด enter ปั๊บนะครับก็จะขึ้นแล้วว่า อ่าตรงชื่อเป็นขึ้นชื่อกรมอนามัยขึ้นมาแล้วก็ มีส่วนให้ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์มือถือรหัสพินหกหลักนะครับแต่แต่แต่เพราะความที่เราเนี่ยยังไม่เคยใช้งานมาก่อนถูกต้องไหมครับทุกท่านไม่เคยใช้งานมาก่อนสิ่งที่ท่านต้องทำอันดับแรกก็คือท่านต้องไปลงพี่ๆต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับทำยังไงทำยังไง โดยคลิกที่ลงทะเบียนนะครับกดลงทะเบียนเลยครับอ่าที่ผมไฮไลท์อ่าว่าผมทำเป็นกรอบสีแดงไว้ให้นะครับพอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ อ่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับระบบเนี่ยจะให้กรอกที่บัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับถามว่าทำไมต้องกรอกบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับเพราะว่าระบบนี้มันจะวิ่งไปเช็คอยู่สองที่นะครับที่แรกก็คือจะเช็คฐานทะเบียนราษฎรนะครับของของทุกคนนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับที่มีอยู่ในของกระทรวงมหาดไทยนะครับจะเข้าไปเช็คก่อนอันดับที่สองบัตรประชาชนเนี่ยจะเข้าไปเช็คในระบบ สาม ซี นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ สาม ซี เนี่ยเวลาลูกพี่ๆใช้งานก็คือต้องไปทำอะไรให้เรียบร้อยบน สาม ซี โดยใช้เลขบัตรประชาชนเหมือนกันถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นระบบของผมเนี่ยก็จะอ้างอิงจากบัตรประชาชนนั้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ครับมีคำถามไหมครับ โอเค ยังไม่มีเดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับถามว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือทำไมต้องกรอกนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยจะส่งเป็นหมายเลข โอ ที พี เข้ามือถือนะครับเพื่อเพื่อเป็นการ verify ตัวตนว่าคนที่มายื่นออกออกบัตรเนี่ยเป็นเจ้าของบัตรจริงๆนะ <coughs> ไม่ใช่บัญชีม้านะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราเขาก็จะทำให้นะครับแต่ว่าผมขอบอกอย่างหนึ่งว่าระบบนะครับจะไม่มีการเก็บหมายเลขบัตรหรือ laser code หรืออะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคจะเห็นเออจะเห็นก้อนกลมๆหมายเลขสองนะครับตอนนี้เราอ่ะเป็นผู้ยื่นขอบัตรนะครับเราก็ต้องมาติ๊กที่ตรงช่องอ่ากลมๆที่เป็นผู้ยื่นขอบัตรด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับที่เขียนว่าข้าพเจ้ายินยอมรับนโยบายนะครับก็คือว่ายินยอม <coughs> อ่าเป็นการเงื่อนไขการใช้งานนะครับแล้วก็กดหมายเลขสี่ได้เลยครับเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ <coughs> ทันทีที่กดหมายเลขสี่นะครับอ่า ระบบเนี่ยเขาก็จะ ให้ใส่ โอ ที พี หกหลักนะครับก็คือเราก็ดูจากมือถือเราได้เลยครับว่าเอ้ยฉันใส่มือถือเบอร์ถูกนะ มันจะควรจะมี โอ ที พี ขึ้นมาหกหลักครับเราหกหลักนั่นแหละครับเอามาใส่ที่ช่องช่องนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันรหัสนะครับ พอกดยืนยันรหัสเนี่ย ระบบอ่ะเขาก็จะฟ้องว่าให้เราเนี่ย <coughs> กำหนด password ขึ้นมาหกหลักนะครับ หกหลักกำหนดเองได้เลยครับเป็นตัวเลขหกหลักก็ได้ครับเป็น หนึ่งถึงหกก็ได้ครับถ้าเกิดว่ากลัวลืมจริงๆแต่ว่าก็ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อย secure เท่าไหร่นะครับก็ลองกำหนดดูและคิดว่าเราจะไม่ลืมนะครับแต่ถ้าเราลืมถ้าเราลืมจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับ <coughs> มันจะมีเมนูที่ให้เราสามารถขอ password ใหม่ได้นะครับ พอเรากำหนดรหัสเสร็จแล้วเนี่ยครับสมมติผมกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเสร็จแล้วผมกดยืนยันรหัสนะครับ ระบบถ้าทำถูกนะครับระบบก็จะฟ้องว่า <coughs> เราทำรายการสำเร็จนะครับ แล้วกดตกลงได้เลยนะครับ พอเรากดตกลงแล้วเนี่ย ระบบเขาก็จะพามาเราหน้าที่คุ้นเคยเป็นเป็นหน้าแรกนะครับ เป็นหน้าแรกขึ้นมานะครับ เราทำยังไงเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับอันนี้เราจะถือเป็น username ของเรานะครับหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็กดรหัสผ่านหกหลักที่เราเพิ่งกำหนดเมื่อสักครู่นี้ครับที่ผมกำหนดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ <coughs> กดไปครับแล้วก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ครับ ครับผม ถึงถึงตอนนี้แล้ว มีตรงไหนสงสัยไหมครับ
อืม อืม
โอเค <coughs> ไม่มีไม่มีขออนุญาตไปต่อนะครับอันเนี้ยเราลงอันเนี้ยจบขั้นตอนการลงทะเบียนแล้ว <coughs> นะครับเราจะต้องล็อกอินเข้าครั้งแรกก่อนนะครับโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ผมที่ลงทะเบียนสักครู่นี้แล้วก็รหัสผ่านที่เพิ่งกำหนดนะครับแล้วกดเข้าสู่ระบบ <coughs> โอเค หน้านี้สำคัญนิดนึงนะครับหน้านี้สำคัญนิดนึงนะครับหน้านี้จะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่ายืนยันตัวตนทางดิจิตอลนะครับก็คือเราอ่ะอ่าพอพอเราล็อกอินไปแล้วเนี่ยครับอ่าเขาจะให้เรากรอกบางบางช่องจะกรอกไม่ได้นะครับเช่นคำนำหน้าชื่อภาษาไทยชื่อภาษานามสกุลภาษาไทยเนี่ยจะกรอกไม่ได้ระบบอ่ะเขาจะดึงจากฐานข้อมูลมาแปะไว้ให้เราเลยนะครับถ้าเกิดเป็นโปรแกรมจริงๆอ่ะช่องนี้จะกลายเป็นสีเทาๆแล้วก็จะโชว์ชื่อนามสกุลเราอยู่นะครับแล้วก็เขตจังหวัดพื้นที่เนี่ย อาอาจจะกรอกไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีช่องที่กรอกได้อยู่ก็คือหนึ่ง วันเดือนปีเกิดนะครับกรอกให้ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เลขอ่าเลขบัตรประชาชนให้อันนี้จะกรอกไม่ได้นะครับเขาระบบจะดึงมาให้นะครับแต่แต่สิ่งที่ต้องกรอกนะครับคือ laser code แล้วบัตรประชาชนนะครับก็คืออ่าที่ผมที่ทางทีมแปะรูปเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับที่เขียนว่า laser code โอเค เข้าใจว่าทุกท่านจะกังวลว่า Laser Code อ่ะมันสำคัญใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ากรอกไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไร แต่แต่แต่ที่แจ้งนะครับ ระบบเนี้ยถูกเขียนขึ้นมาโดยที่ไม่เก็บข้อมูลพวกนี้เลยนะครับ ฉะนั้นทางผู้พัฒนาโปรแกรมเนี่ยเลยขอให้ทุกท่านสบายใจนะครับ ผมเองก็จะไม่เห็นจะไม่มีใครเห็นตัวเลขนี้นอกจากเจ้าของบัตรของของท่านเองนะครับ โอเค ทันทีเรากรอกข้อมูลครบแล้วครับ เรากดข้างปุ่มข้างล่างสุดที่ว่ายืนยันข้อมูลระบุตัวตนนะครับ พอเรากดปุ่มนี้เสร็จ ถ้าเกิดทุกอย่างถูกต้องนะครับ ระบบเขาจะพาเรามาที่หน้านี้ครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ ผู้ใช้งานทุกคนจะต้องเจอนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลทุกอย่างของท่านเกี่ยวกับการขอบัตรอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำตามขั้นตอนทุกอย่างที่ผ่านมา แล้วเจอหน้านี้ถือว่าท่านประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ว่าท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดมีใครติดตรงไหนไหมครับ <coughs> โอเค ถ้าอย่างนั้น <coughs> ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มี เดี๋ยวอ่า
ขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ที่ว่าเขตพื้นที่ยื่นคำร้องขอบัตรเนี่ยค่ะเอาเป็นอำเภอที่เราทำงานหรือว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะเมื่อกี้ฟังไม่ทันค่ะ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนครับ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้จะเป็นหน้าขอบคุณท่านคำถามนะครับ เป็นคำถามที่ดีครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ สมมุติอ่าเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ คือถ้าพี่อยู่เชียงใหม่บัตรประชาชนพี่อยู่เชียงใหม่แต่ทำงานชลบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นที่เชียงใหม่นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ <coughs> โอเค <coughs> พอเรา ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ มันไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายๆครับ เราพยายามดีไซน์โปรแกรมมาให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เสร็จและลงทะเบียนหมดแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนมีบัตรเรียบร้อยแล้ว อ่า ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องพี่น้องถามนิดนึงตอนที่เราออกแบบตอนนั้นน่ะที่เราออกแบบไปให้ทางกองแผนน่ะ เราบอกว่าตรงนี้มันจะต้องเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนอีกช้อยหนึ่งมันจะต้องเติมตรงที่อยู่ที่ปฏิบัติงานด้วยเนาะตรงนี้เพราะว่าเวลานี้เราสามารถที่จะ recheck ได้ว่าตรงนี้คนเนี้ยคนเนี้ยปฏิบัติงานบางทีบางคนเนี่ยที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนที่หนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งอะในระบบบัตรเนี่ยมันจะต้องมีที่อยู่ของคนปฏิบัติงานเพื่อการ recheck ในเรื่องของการ การทำงานของตัว Care Manager อะค่ะ พี่ไม่แน่ใจว่าแก้ให้แล้วหรือยังหรือว่าเติมให้แล้วหรือยังวันนั้นบอกผอชูไปอะค่ะ
โอเค อันนี้เรียนไปกับพี่พี่น้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่น้องครับคืออย่างนี้ <coughs> พี่น้องครับคืออย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นการส่วนลงทะเบียนนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเขาเป็นการ verify ตัวตนอย่างเดียว <coughs> ยังไม่ได้เกี่ยวกับการที่จะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับพี่ อันเนี้ยอย่างเดียว
ใช่ไหม แต่แต่ถ้าเราทำไปตรงจุดเดียวเลยไม่ได้เหรอคะมันสามารถที่จะแบบโฉกมาได้เลยคือคือคือต่อไปตรงเนี้ยพี่น้องอยากประเด็นแล้วครับก็คือหมายปลายทางของพี่น้องก็คือมันเหมือนกับตอนที่เรามีจุดมุ่งหมายปลายทางก็คืออยากเช็คคนที่ยังที่ ซี เอ็ม ปฏิบัติงานกับไม่ปฏิบัติงานนะคะต่อไปเราอาจจะต้องแยกในระบบนี้ออกเป็น ซี เอ็ม ที่ผ่านการอบรมนะกับ ซี เอ็ม ที่ปฏิบัติงานจริงเพราะว่าเราจะลิงก์ไปสู่เรื่องของการของงบประมาณในเรื่องของการอบรมอะค่ะน้องจ้ะ
โอเค อ่า <coughs> ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ครับ คือระบบเนี้ยเป็นระบบออกบัตรนะครับแต่จะเข้าใจกันตรงนี้คือระบบออกบัตร เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่พี่น้องถามทั้งหมดว่า <coughs> อบรมเป็นยังไงได้บัตรแล้วอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยจะอยู่บนระบบ สาม ซี ครับพี่น้อง <coughs> อยู่บนระบบ สาม ซี
ระบบบัตรอ่ะมันก็น่าจะมีด้วยเนาะพี่ว่าน่ะมันจะได้เช็คได้ไง
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคำถามนี้อาจจะต้องให้ทางทางทางหน่วยงานเจ้าของบัตรคุณคุณสุรเชษฐ์หรือเปล่าครับอาจต้องเป็นคนตอบว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันโชว์เลยเนี่ยหรือว่ายังไงอะครับตรงนี้
งั้นงั้นเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกแรงหนึ่งนะคะโอเคไปต่อเลยค่ะเดี๋ยวค่อยคุยหลังบ้านก็ได้
อ่าได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวโอเค <coughs> ถึงตอนเนี้ยเป็นจบแล้วครับกับการลงทะเบียนที่ Verify ตัวตนก็คือหมายความว่า <coughs> เหมือนกับเราใช้แอปธนาคารเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรวจหมดแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ <coughs> ทีนี้สมมุติว่าสมมุติเราถึงหน้านี้แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเราเรายังไม่อยากทำวันนี้ครับติดงานหรือว่าเราง่วงนอนเราไม่อยากขอบัตรวันนี้ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนหรือออกระบบไปก่อนได้นะครับลองทำวันหลังได้ <coughs> ทีนี้เหมือนเดิมครับพอมาทำวันหลัง <coughs> เราเข้าลิงก์ที่ผมส่งให้อะครับ เข้าลิงก์ที่ผมส่งให้อะครับโอเคพอเราเจอหน้านี้เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์อ่ะครับกรอกเข้าไปที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ กรอกรหัสผ่านหกหลักที่เรากำหนดไว้แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ <coughs> แน่นอนครับก็จะกลับมาหน้าเดิมที่เป็นหน้าขอออกบัตรนะครับ โอเคทีนี้เราจะมาเริ่มการขอออกบัตรของบัตรผู้สูงอายุแล้วนะครับ <coughs> โอเค หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ <coughs> ระบบอะครับ ให้เราไปคลิกที่ยื่นคำขอออกบัตรนะครับสังเกตว่าระบบอะจะมีสี่บัตรให้เลือกนะครับให้เลือกว่าเราต้องการขอออกบัตรไหนถามว่า <coughs> ทำไมเราต้องเห็นสีหลักนะครับซึ่งบัตรบัตรในนี้จะมีทั้งหมดสี่ใบก็คือบัตรผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ <coughs> บัตรพรบนมผงบัตรเจ้าหน้าที่แล้วก็บัตร ซี เอ็ม กับ ซี จี นะครับซึ่ง ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าทางพวกพี่ๆจะเลือกบัตรผู้สูงบัตรผู้สูงอายุนะครับ <coughs> ให้เข้าไปเลือกที่ยื่นคำขอบัตรใบสุดท้ายนะครับบัตร ซี เอ็ม และ ซี จี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า อนาคตแบบว่าอยากเปิดร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารแล้วอยากเปิดร้านอาหารขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วพวกพี่ๆก็ต้องมายื่นบัตรใหม่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นจะเป็นบัตรผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดยื่นบัตรผู้สูงอายุนะครับหมายเลขสองข้างล่างนะครับกดคลิกไปนะครับระบบเขาก็จะขึ้นมานะครับว่า เราต้องการยื่นคำขอใช่ไหม นะครับเรากดเลขหนึ่งก่อนนะครับยื่นคำขอบัตรระบบจะถามอีกทีหนึ่งครับว่าต้องการยื่นคำขอใช่ไหมอ่ะเรากดยื่นคำขอครับโอเคกดไปแล้ว หน้าจอก็จะขึ้นมาครับอันเนี้ยจะเป็นจะเป็นชื่อผมเองนะครับหน้าจอก็จะขึ้นมาเพราะว่าจะขึ้นหมายเลขบัตรประชาชนชื่อภาษาไทย และชื่อนามสกุลอ่ะและอ่ะชื่อนามสกุลขึ้นขึ้นชื่อนามสกุลนะครับอันเนี้ยจะเป็นของผมทำไมถึงขึ้นเพราะว่าผมล็อกอินด้วย ขั้นตอนการลงทะเบียนเมื่อสักครู่นะครับที่เป็นบัตรประชาชนของผม บัตรประชาชนของ ผมเขาก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วผมก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ สังเกตว่า ไม่พบหมายเลขบัตรประชาชนในระบบคำว่าไม่พบบัตรประชาชนบัตรประชาชนในระบบหมายถึงผมเนี่ยไม่เคยใช้ระบบ สาม ซี คือผมไม่เคยไปลงทะเบียนบนระบบ สาม ซี ไม่เคยไปอบรมไม่เคยอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็คือคนที่ผ่านการอบรมของบัตร ซี เอ็ม กับ ซี จี นะครับซึ่งก็จะไม่แปลกให้พบนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องเข้าไปทำระบบ สาม ซี ให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้ผ่านทุกอย่างแล้วระบบถ้าเกิดมายื่นบัตรระบบจะค้นเจอให้นะครับเดี๋ยวเราลองมามาดูกันก็ได้นะครับในหน้าตาในหน้าจอของจริงนะครับ ทีนี้ตอนที่เรายื่นขอไปแล้วเนี่ยครับสมมุติว่าสมมุติว่าเรายื่นผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะบัตรของฉันเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับสังเกตเมนูด้านซ้ายมือนะครับที่ผมไฮไลท์เป็นกรอบสีแดงไว้ที่เขียนว่าสถานะออกบัตรเวลาทุกท่านมาคลิกตรงเนี้ย พวกพี่ๆจะเห็นนะครับว่าเราขอบัตรอะไรออกไปบ้างนะครับแล้วก็บัตรตัวนั้นเนี่ยอยู่ในสถานะไหนบัตรตรงนั้นที่เราขอไปยังมีข้อมูลส่งให้ไม่ครบหรือว่าอะไรหรือเปล่าเราสามารถไปตรวจสอบดูได้นะครับโอเค สมมุติว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเห็น อยู่บัตรใบหนึ่งครับบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารเนี่ยครับสถานะตอนนี้เป็นอนุมัติบัตรแล้วนะครับแสดงว่าบัตรของผมที่ขอไปเนี่ยเจ้าหน้าที่อะครับแอปอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากจะดูบัตรว่าหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมก็ไปกดที่ สีแดงนะครับแสดงบัตรนะครับขึ้นมานะครับตรงนี้ กดปั๊บ บัตรของผมก็จะขึ้นมาครับ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์บัตรนี้บัตรอันนี้นะครับ อยากจะปริ้นเองหรืออยากจะถ่ายรูปเก็บไว้โทรศัพท์ หรือว่าจะยังไงก็สามารถทำได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นบัตรที่ที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับของจริงจะมีลายเซ็นให้ครบนะครับ โอเค ตอนเนี้ย หมดการขั้นตอนการขอบัตรแล้วครับ ถึงตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ สั้นๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกภาพรวมอีกทีหนึ่งอะพี่ ภาพรวมคือถ้า พี เอ็ม ถ้าอ่า ซี เอ็ม ท่านไหนที่อยากจะขอบัตรใช่ไหมครับ ระบบนี้มันเป็นระบบที่ เราต้องลงทะเบียนไปก่อน แล้วเพื่อจะไปขอบัตรข้างในระบบนี้ครับ ก็คือ ระบบนี้ไม่ใช่มีแค่ ซี เอ็ม ไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่บัตร ซี เอ็ม ครับ มันมีบัตรต่างๆ เยอะเลยครับ แต่ทีนี้อ่า ถ้าเราจะใช้งานเราต้องสมัครเข้าไปก่อนโดย โดยหน้าลงทะเบียนตามที่อาจารย์บอกนะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเราเป็น ซี เอ็ม เราไปลงทะเบียนที่ สาม ซี อะไรให้เสร็จเลย อ่าศูนย์อนามัยเขตอนุมัติอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้อมูลนะครับ มันจะไปรอเช็คตาม สิบสาม หลักชนกับ สิบสาม หลักที่ระบบนี้ครับ แล้วมันก็จะเป็นบัตรมาให้เราเลย แล้วจะเป็นหน่วยบริการที่ใน สาม ซี ส่งไว้ให้ด้วยครับ ว่าเราเราจะอยู่ที่ไหนแล้วก็เราแค่ใส่รูปของเราไปอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถปริ้นสามารถดูในอ่าเว็บนี้ได้ แล้วก็แอปน่าจะกำลังพัฒนาอยู่จะน่าจะมีแอปให้ให้ใช้ด้วย ประมาณนี้ครับอาจารย์น่าจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ เราจะมี mobile app ให้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ mobile app ต้องมีการปรับปรุง เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มเขามีการเปลี่ยนไปต้องต้องต้องมีการแก้ไขครับ
คือคือสุดท้ายน้องโบก็คือว่าทุกคนต้องไปลงทะเบียนใน สาม ซี ก่อนใช่ไหมน้องโบมันถึงจะเข้ามาในทำระบบบัตรใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับ
ถูกต้องครับ
ครับเนาะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้อาจจะยังไม่ยังบัตรยังไม่ออก เพราะว่าทุกคนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน อ่าเพราะฉะนั้นอบรมใหม่ทุกคนนะคะต้องไปขึ้นทะเบียนในระบบ สาม ซี แล้วให้ทางศูนย์หรือสสจอนุมัติเราเป็นบุคลากรในในใน สาม ซี ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำระบบบัตรตรงนี้ค่ะ เนาะเพราะเป็นการรีเช็คด้วยว่าท่านปฏิบัติงานฮะ ไม่เมื่อวานเป็นลักษณะสมมุติไงยังสมมุติอยู่ เดี๋ยวเขาจะลบโปรแกรมนี้ก่อนเนาะ
เอ่อ ไม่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 เชิงลบโปรแกรมครับพี่ คืออันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละแบบกันคนละแบบกันอันไม่เกี่ยวกับของผมอันนี้เป็นระบบที่
นี่ นี่ระ
เขาทดลองทำ care plan ในโปรแกรมครับคนละอันครับ
ระบบยังไม่เสร็จ ทดลอง
โอเคครับ ผมก็ตกใจนะเจ้าโปรแกรมของผมอย่าอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมไม่มีลบหรอกแต่ผมจะจะจะโดนพี่น้องเพิ่มอีกนะไอ เอานี้ระบบบัตรอย่างเดียวใช่ไหมคะวันนี้ที่พูดอ่ะ
ใช่ครับ
ไอที่พี่น้องเติมเข้าไปในระบบของเกียรติบัตรด้วยอะค่ะตกลงได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในระบบครับ
ก็ต้องบอกว่าระบบนี้เป็นระบบทดลองนะครับ อันนี้พอเราลงไปแล้วอ่ะต้องต้องรอ อาจารย์ดีไว้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะส่งลงไว้ให้ทำอีกทีหนึ่งแล้วก็ ซี เอ็ม ที่จะขอตอนนี้มันก็ยังขอไม่ได้เพราะว่าเรายังมันมันถ้ามันจบผ่านหลักสูตรไปแล้วเดี๋ยวส่งข้อมูลให้เขาเอาไปรอเช็คอะครับ ประมาณนั้นนะครับ
อ่าประเด็นเหมือนน้องโบบอกนะครับเพราะว่าระบบเนี้ยเดี๋ยวทุกคนอันนี้ทดลองนะคะเดี๋ยวทุกคนต้องไป ไปขึ้นทะเบียนก่อนนะคะ ก็ก่อนขึ้นทะเบียนก็ต้องรู้ว่าเราผ่านการอบรมหรือไม่นะคะ พอเราแจ้งว่า ทุกท่านผ่านการอบรมแล้วเนี่ยท่านก็เดี๋ยวทางแอดมินของศูนย์อนามัยอะค่ะเขาก็จะแจ้งท่านว่าให้ไปขึ้นทะเบียนนะคะ ในระบบโปรแกรม สาม ซี เสร็จแล้วเนี่ยทางศูนย์อนามัยเขาก็จะไปแอดมินก็จะไปกดยืนยันว่าท่านอะขึ้นทะเบียนแล้วเรียบร้อยอันนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยต่อมาในระบบของทำบัตรนะคะ ตรงนี้เนาะเพราะอันนี้เราเริ่มยืนยันแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวโยงกับเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าท่านมีเลขสิบสามหลักของท่านอยู่นะคะโอเคครับ มีอะไรเพิ่มไหมน้องโบ ไม่มีอะไรแล้ว
ครับ มีเท่านี้เลยครับ
มีเท่านี้เลยครับ ไอ้ที่ทำไปแล้วเป็นเรื่องของทดลองโปรแกรมนะคะ เหมือนเมื่อวานที่เราทดลองฝึกอบรมมาค่ะ ที่เราทำ care plan นะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ไปล้างระบบหมดนะคะ แต่ยังไม่ล้างนะคะ ตรงนี้เพราะว่าท่านต้องไปทำ care plan ภาคสนามก่อนนะคะ ก็ยืนยันนะคะ ทั้งใน onsite และออนไลน์นะคะ ว่าท่านต้องไปหาเคสนะคะ ช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวทางศูนย์ทางศูนย์ก็เชิญท่านคุยกันนะคะ ในเขตของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเลือกมานะคะ เลือกมาหนึ่งเคสนะคะ ที่จะมานำเสนอในวันที่สี่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราโยนเข้าไปแล้วนะคะ ในตัวตัวไดอะแกรมนะคะ ตรงนี้ว่าวันที่สี่เนี่ยท่านก็ต้องเข้าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราทำหนังสือเชิญ หนังสือเชิญที่ไปสสจเราก็จะทำหนังสือเชิญและแบงค์ไว้ ท่านสามารถไปเขียนสสจหน่วยงานของท่านได้เลย แล้วก็เสนอผู้บริหารได้เลยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยเราจะโยนเข้าไปให้นะคะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ที่ว่าเชิญประชุมวันที่สี่นะคะ โอเคเนาะ จ้ะ ก็กลับไปศูนย์ก็ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะก็ต้องติดตามเหมือนเดิมเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมจะสอบถามอะไรอีกไหมคะ อันส่วนเกียรติบัตรนี่เป็นส่วนกลางนะคะ ที่เราจะทำแล้วออกให้ท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทั้งออนไลน์และ onsite นะคะ ช่วย recheck นะคะ ไอตัวชื่อนามสกุลมาให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ไม่ต้องเอาตำแหน่งนะคะตำแหน่งเราไม่เอาเอาแต่ชื่อนามสกุลนะคะ เพราะว่าในเกียรติบัตรจะเอาแต่ชื่อกับนามสกุลเท่านั้นนะคะ ในการผ่านอบรมนะคะ ตรงนี้พอชื่อท่านถูกท่านก็ได้เกียรติบัตรต่อไปเกียรติบัตรก็จะมาคู่กับในเรื่องของบัตรนี้แหละค่ะแต่รายละเอียดมันจะอยู่ในบัตรอยู่แล้วพอเราคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นรายละเอียดของบัตรตรงนี้ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่เห็นมีอะไร แต่บัตรบัตรตัวจำนำไม่ออกให้นะคะ ซี เอ็ม นะ
ครับ <chuckles>
โอเคครับ น้องโบมีอะไรกับทีมวิทยากรอีกไหมลูก ไม่มี ไม่มีเราก็เสร็จก่อนกำหนดอ่ะแต่มันมีออนออนไลน์บอกว่าขาดนะคะ
ครับ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในเรื่องของตัวหลักสูตรนะคะ ก็คือเป็นหลักสูตรครั้งแรกที่เราอบรมนะคะ แล้วก็อาจารย์ผู้สอนตอนเขียนอาจารย์ก็จะเขียนให้เยอะอยู่นะคะ ในเรื่องของแพทย์แผนไทยกับในเรื่องของกายภาพนะคะ ตรงนั้นก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะหลาย ๆ อย่างมันก็เวลาจำกัดนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ยืดกันไปหยดกันมานะคะ ตรงนี้แต่ว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวข้อเสนอแนะทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วเราก็จะปรับปรุงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นเลยนะคะ ที่เสนอแนะเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะ เรายินดีรับฟังนะคะ เพราะว่าก็ต้องขออภัยการอบรมนะคะ แล้วเป็นหลักสูตรครั้งแรกนะคะ ที่เราเรามาอบรมนะคะ ท่านเป็นรุ่นแรกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นความคิดเห็นทุกความคิดเห็นของท่านเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับการทำงานของเราใน ครั้งนี้ค่ะ ก็เสนอมาได้นะคะทางในระบบไลน์เลย วันนั้นเราถ่ายไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าวันนี้จะถ่ายอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้กับวันแรกอาจจะสวยไม่เท่ากันนะคะ วันที่แล้วเราจะพื้นที่อาจจะจำกัดแต่วันนี้พื้นที่อาจจะต้องขยายนิดนึง อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ ตรงนี้เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณวิทยากรครับ